ตาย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 
ตรงอีกแล้วเหรอคะ
อะไรหลงอีกแล้วเลยน้ำมันจะหมดถังอยู่ด้วยนะ
ค่ะถือเป็นโอกาสที่ดีของโรงเรียนถนนมิตรภาพของเรานะคะ
โอ้แม่น้ำใหญ่แล้วนะเนี่ย
แม่น้ำสวยมากเลยอ่ะ
ลำตะคองใช่ปะ ลำตะคองใช่ไหม
ใช่ค่ะลำตะคอง
น้ำเยอะนะเนี่ย ใกล้ถึงแล้วนะเบน
จริงเหรอคะ
อีก10 โลเอง
แต่หนูหิวอ่ะพี่เจหนูขอกินก่อนได้ไหมอ่ะพอดีแบบ
รีสอร์ทเรา กินเลยพี่กินด้วยกินทุกคนละ
หนูอะพกขนมมา
เอ้ยถ่ายรูปดีกว่าไหมถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปเหรอ
เอ้ยถ่ายรูปกันเออ
ได้ค่ะเดี๋ยวถ่ายให้มาเลยมาเลย มาเลย
เจ๊
อ๋ออันพี่ไปเดี๋ยวถ่ายก่อน
เจ๊ โอเค
เรียบร้อยค่ะ อุ้ยหนูว่าเรามัวแต่ดูวิวไม่ทันเด็กแน่เลยหนูว่าเราต้องรีบไปขึ้นรถแล้วนะคะ
รีบไปรีบไปดีกว่าเดี๋ยวถ่ายไม่ทันเดี๋ยวถ่ายไม่ทัน10
หิวด้วยเนี่ย
กว่าโลพี่
โหไปค่ะไปค่ะขึ้นรถกันดีกว่าเร็วๆไปเลยค่ะ
10 กว่าโลรีบไปเดี๋ยวปะ ไปไปไป
ไป
สงสัยจะหลงอีกแล้วเนี่ย
หลงอีกแล้วเหรอคะ หลงอีกแล้ว โอ้ยพี่โนบิ หลงอีกแล้วอ่ะ หลงอีกแล้วทุกคน อีกกี่กิโลคะเนี่ย
ไปต่อ 10 โล
โอ้ย ไปเถอะขึ้นรถไปเถอะเดี๋ยวไม่ทันแล้วเนี่ย
ไปต่อดีกว่า เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
อะไรหลงอีกแล้วเลยน้ำมันจะหมดถังอยู่ด้วยนะ
GPS เป็นพาผมหลงพี่
GPS ลื่นโทรศัพท์คุณไม่ดี
ขับตามไปนู่นน่ะขับไปอย่างเงี้ยก็หลงไป
นะ นะ
น้ำมันก็จะหมดแล้วนี่
งั้นแวะเติมสิ
เติมไหม
เติม
เติมโชเฟอร์เติมน้ำมันก่อนแวะกัน
อ้าวดีเหมือนกัน
เติมพลังหน่อยครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ หลบหน่อย
เฮ้ยแถวนี้มีโรงเรียนด้วยเหรอเนี่ยดูดิ
ใช่มีโรงเรียนด้วย
ก่อนถึงรีสอร์ทอ่ะ เฮ้ย
โรงเรียนใหญ่ด้วยนะ
ใช่ใช่ ไปรีสอร์ทกันเลยดีกว่า
นะไปรีสอร์ทก่อน
ใช่เดี๋ยวไม่ทัน
เลย
เนี่ยค่ะใน map มันบอกว่าอีก5 กิโลจะถึงแล้วนะคะทำไมเรายังไม่ถึงกันเลยอ่ะ
ก็นี่ไงป้ายซับตะเคียนเห็นอยู่ค่ะเมื่อกี้เนี่ยผ่านมาแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เรามากันถูกทางแล้วล่ะ
ถ้าเราขับไปเรื่อยๆก่อนถ้าหลงทางเดี๋ยวแวะถามเขาก็ได้
ตามนั้นเลย
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าบ้านต้นตาลพีระมิดรีสอร์ทไปทางไหนคะ
อ๋อเลยมาแล้วค่ะ ต้องย้อนกลับไปนะคะ 4 กิโลค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พี่หลงแล้วพี่
โอ้ย แล้วทำไมเข้ามาในป่านี่เนี่ยตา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 ยแล้วจะออกกันถูกเปล่าเนี่ย
อ้าวใครมานะ
ฮะ
โอ้
อ้าว
คุณศักดิ์ชัยนี่วะ
นี่คุณศักดิ์ชัยนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่ชุดนักเรียนมาทำไมล่ะครับ
อ้าว
เด็กโข่งครับ
ใช่วันนี้
อ้าว
อ้าว
ไม่ใช่วันนี้เหรอคะเนี่ยหนูมาทั้งวันก็คือหลงทั้งวันเลยค่ะ
ทั้งวันมาแล้วนี่ไปเดี๋ยวผมนำไปที่รีสอร์ทแล้วกันนะตามผมมาแล้วกันดีไหมครับ
ดีครับดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตามมาเลย
โอ้ยถึงที สวัสดีครับ
ถึงแล้วถึงสักทีสวัสดีครับ กว่าจะถึงได้หลงแล้วหลงอีก
เฮียเมื่อกี้ขับรถมาเนี่ย ผมเห็นอยู่โรงเรียนอยู่ริมถนนนะครับน่าสนใจอยู่ครับ
หรอฮะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพักผ่อนก่อนเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีไหม
ดีครับดีครับดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าววันนี้ทำไมใส่ชุดเด็กโข่งมากันล่ะคะวันนี้ไม่มีการถ่ายทำนะ
โนบิตะบอกว่า
วันนี้ไม่ได้ถ่ายนะ
ผมผิดเองครับผมนึกว่าถ่ายโซนนี้ครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปดูกัน
ได้
ค่ะเชิญค่ะขอบคุณค่ะ
ใช้ได้อะโรงเรียนเนี้ย เคเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราเด็กโข่งออนทัวร์นะคะ มา สำรวจโรงเรียนค่ะเราจะจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆอะค่ะ
อ๋อค่ะงั้นขอเชิญพบกับ รักษาการของโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ค่ะเรียนเชิญข้างหน้าข้างบนเลยค่ะค่ะ
คุณครูเคยดูรายการเด็กโข่งออนทัวร์ไหมครับ
เด็กโข่งออนทัวร์อ๋อเคยดูอยู่บ้าง
ทางเราก็คือจะหาโรงเรียนแล้วเราจะมาช่วยในด้านต่างๆครับ
อ๋อค่ะ
นี่ครับก็มีอะไรบ้างครับ
พอดีว่าทางเราขับรถผ่านมาแล้วเห็นป้ายโรงเรียนก็ติดถนนเราก็เลยจะมีการสนับสนุนอะไรประมาณนี้ค่ะว่าขาดแคลนอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะของเราจะมีการเล่นเกมแล้วก็จะมีการแจกทุนการศึกษา แล้วก็มี
เงินรางวัลให้โรงเรียนทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับ
เพื่อให้เด็กสนุกสนานกับพวกเรา
เงินรางวัลนี้จะประมาณนะคะ ที่เปิดป้ายค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณครูนี่จะต้องการให้พวกเด็กโข่งออนทัวร์นี่สนับสนุนเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็มีชุดกีฬาค่ะชุดกีฬานักเรียนก็ใส่มาหลายปีแล้วค่ะรู้ว่าเก่ามากก็อยากจะชุดกีฬาใหม่ให้นักเรียนค่ะ
ค่ะ
เพราะชุดเดิมนี่เก่าแบบคือเด็กใส่ตั้งแต่ป.1 จนถึง6บางคนนี่แบบซีดหมดแล้วอย่างเงี้ย
บางคนก็ซีดเก่า
ที่นี่มีนักเรียนประมาณเท่าไหร่
81 คนค่ะ
ครับก็เดี๋ยวผมจะให้ทางทีมงานเขาโอนเงินสนับสนุนทางด้านตัดเพื่อกีฬาให้กับนักเรียนนะครับ
เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าตัดเสร็จเมื่อไหร่ครับ ทางทีมงานเราจะนัดเวลาไปครับแล้วจะได้ให้เด็กเนี่ยใส่ชุดมาเล่นกิจกรรมวันนั้นเลยครับจะได้ดูแบบดูมีสีสันนะครับ
โอเคได้ค่ะได้ค่ะค่ะถือเป็นโอกาสที่ดีของโรงเรียนถนนมิตรภาพของเรานะคะ
ค่ะ
Julep, julep, julep.
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นชุดกีฬาที่ทางเด็กโข่งออนทัวร์นะคะได้มอบเงินให้จัดทำชุดกีฬามาให้นักเรียนนะคะค่ะอันนี้ค่ะ
โอ้ตัดเย็บออกมาน่าใช้ฮะ ใช้ได้ทนแน่ๆเลยดูดีมากครับ
ค่ะสีสวยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้น้องๆใส่เล่นกันเลยครับเล่นกีฬาต้องมีครูด้วยครับ
คุณครูด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ลุยเลยค่ะ
เอาละครับต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันเกมทั้งหมด2เกมนะครับระหว่างเด็กโข่งกับโรงเรียนถนนมิตรภาพนะครับเกมแรกคือเกมชักเขย่อนะครับเราแข่งทั้งหมด2ใน3นะครับถ้าชนะเอาของไปเลยนะครับส่วนเกมที่2ก็เป็นเกมวิ่งเปรี้ยวนะครับถ้าเด็กๆชนะโรงเรียนก็ได้ของทั้งหมดที่เรานำมาแจกเอาไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่ว่าเด็กโข่งหรือโรงเรียนจะชนะนะครับไปลุ้นกันดีกว่าส่งเสียงเชียร์ไว้ด้วยนะไป 5 4 3 2 1 ไป โอ้จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมแรกเด็กโข่งชนะไปแล้ว1แต้มนะครับทีนี้เกม2เราจะเพิ่มจำนวนให้กับนักเรียนดีกว่าเดี๋ยวเอา อันนี้ดีกว่าน้องอาร์มดีกว่าน้องอาร์มนะครับเป็นตัวแทนลิกมันเพิ่มไป2คนเลยช่วยเด็กหน่อยนะดูซิว่าเกมนี้เด็กจะชนะหรือแพ้ไปรับชมกันเลย 4 3 2 เอา เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยทีมนักเรียนชนะไปเลย1-1เท่ากันแล้วนะ1-1เท่ากันแล้วนะเหลือแค่อีกเกมเดียวเท่านั้นเหลือแค่อีกเกมเดียวเท่านั้น
3, 2, 1, go!
ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมแข่งขันวิ่งเปรี้ยวเนาะโรงเรียนก็ชนะเด็กโข่งไปแล้วนะครับงั้นของรางวัลที่เรามอบมาทั้งหมดเนี้ยโรงเรียนได้ไปหมดเลยนะครับต่อจากนี้เหลืออีกเกมหนึ่งนะอันเนี้ยเป็นความลับเป็นความลับต่อจาก EP 2 เลยเราจะมีเกมเปิดป้ายลุ้นรางวัลนะครับรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่รออยู่เราจะไปรู้ครับว่าผอ.โรงเรียนนี้จะทำแจ็คพอตแตกหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับไป
สวัสดีครับคุณโจ
ฮัลโหลครับอยู่แล้วถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว
โอเค
ถึงแล้ว
ครับเจอแล้ว
อ้าวสวัสดีครับพี่สวัสดี ขอโทษทีครับผมไปอยู่ขอนแก่นแล้วตีมารู้แล้วไม่ทันแน่ๆเลยก็เลยอดถ่ายเลย EP เนี้ย
เอาทำไงดีฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดแผ่นป้ายคุณศักดิ์ชัยรับหน้าที่แทนผมเลย
อ๋อเหรอฮะได้ครับ
แทนผมเลย
โอเค
เดี๋ยวผมไปเล่นเกมอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะเล่นกันน้อยใช่ไหม
ได้ครับคุณโจ
โอเคไปไปไป ขอโทษที ครับผมก็มาช้าเกินไปครับที่จะมาเปิดแผ่นป้ายนี้เพราะว่า EP นี้ก็คงไม่ทันแล้วเอาไว้ EP หน้าผมจะเข้ามาเปิดแผ่นป้ายให้กับทางโรงเรียนอีกต่อไปนะครับตอนนี้ผมก็ยกหน้าที่ให้คุณศักดิ์ชัยนะครับรับหน้าที่แทนผมนะครับผมแล้วคุณศักดิ์ชัยเชิญนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผอ.
สวัสดีค่ะ
โอเคเรามาทบทวนกันนิดนึงอันนี้คือเกมเปิดป้ายนะครับเป็นเงินรางวัล 20,000 บาท เราต้องการสนับสนุนให้กับทุกๆโรงเรียนนะครับ แต่ถ้าโรงเรียนนี้ผอ.ได้ไปก็ 20,000 ไปเลยนะครับได้ยินว่าจะไปทำหลังคาใช่ไหมฮะ
ค่ะหลังคารั่วอยู่ค่ะ
ขอให้ได้แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องเป็นโรงเรียนหน้าเป็น EP 4นะครับโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
โอเคงั้นเราเริ่มเลยดีไหมผอ.ผอ.อยากเปลี่ยนไหมครับ
ผอ.อยากเปลี่ยนไหม
อยากสลับไหมไม่เปลี่ยนนะงั้นผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ โอเคเอ้าเลขอะไรดีอะครับงั้นผมเริ่มเลยนะ
ค่ะ
โอเคเอ้า
ค่ะ
โอเคเอ้าเลข7เริ่มต้น มากกว่าหรือน้อยกว่า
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 น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่าเจียเจียเจียเลยน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า น้อยกว่า
เอาไปเลยเอา อย่างนี้ 100% ไหมครับอย่างนี้ป้ายถัดไป ว่าอะไรครับ
เดี๋ยว
มากกว่า มากกว่า
น้อยกว่า
มากกว่าค่ะ
มากกว่า
มากกว่านะ
แต่ยังมีโอกาสนะมันมีศูนย์อีกนะ
ค่ะ
โอเคเอา เปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนไหมครับ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
มากกว่าหรือน้อยกว่าเอาอะไรดีครับผอ.
มากกว่าค่ะ
มากกว่า
มากกว่าค่ะมากกว่ามากกว่ามากกว่า
มากกว่าน้อยกว่าผอ.
มากกว่าค่ะ
ตัดสินใจแล้วนะครับเอา
ค่ะ
มากกว่า
มากกว่า
มากกว่าค่ะ
ต้องมากกว่า 3
เอา สองมันน้อยกว่า
คือน้อยไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้แล้ว
น้อยกว่านิดนึง
ครับครับผมก็ตอนนี้นะครับหลังจากเปิดแผ่นป้ายแล้วปรากฏว่าโรงเรียนก็ไม่ได้ไปนะครับเท่ากับว่า 20,000 บาทนี้ไป EP ต่อไปนะครับเป็น 40,000 บาทโรงเรียนไหนนะครับสนใจที่จะให้เราร่วมรายการแล้วชิงเงินรางวัล 40,000 บาทนี้ติดต่อมาเลยนะครับเด็กโข่งออนทัวร์แต่ไม่เป็นไรครับแหมเนาะ
ครับมาแล้ว
คุณศักดิ์ชัย
มาแล้วก็ต้องมอบอะฮะใช่ต้องมอบครับต้องมอบไม่มอบ
ต้องมอบสักหน่อยไหม เอางี้
อนุตบมือ
ผมต้องการมอบให้กับเขานะครับเดี๋ยวขนลุกเลยนะครับก็เอาว่าครับผมมอบให้
ขอบคุณค่ะ
20,000 บาท 20,000 บาทนี้เพื่อที่ทำหลังคา
ค่ะขอบคุณมาก
ครับ
นะฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะตบมือ
นะครับ เอาให้ นะครับ พวกเราเด็กโข่งทุกคนนะครับก็ยินดีนะครับ EP ต่อไปก็ 40,000 เหมือนเดิมครับโอเคครับโชคดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ทางเรามีทุนการศึกษาที่จะแจกนะครับ12 ทุนทุนละ 2,000 บาทครับผม
ครับเดี๋ยวขอเชิญเลยฮะ
ยัง เรียนเชิญ
ครับขอบคุณมากครับคุณเอก มาแล้วจ้าหนู ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยนะ
คุณศักดิ์ชัยครับเชิญมอบเลยครับ 20,000 บาทที่จะให้เขาครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณมากนะครับยินดีด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
300 บาท 300 300 300 300
อย่างนี้มันจะได้มีน้ำหนัก ใกล้ๆเลยแบบโค้งเขา
300รับเลยครับรับเลยนะ